สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันที่
วันพุธที่29
ก็ วัน ที่คือเป็นของของวันที่29แล้วกันจำไว้แค่นี้แต่จริงๆก็คือการมาถ่ายเนี่ยมันเป็น รอบบ่ายมาสามกระสอบพอดีผมแกะไปผมไม่ได้น้ำ
ไม่ได้เปิดกล้องใช่
ไปรับลูก พอดีไปรับลูกมา
เราก็เลยมาถ่ายตอนนี้
เลยไม่ต้องมาถ่ายตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดกล้องเท่าไหร่เรามีของมันเยอะครับก็คือมาเท่าไหร่มันเยอะกว่าที่เราเอาไหนๆอ่ะมันตอนผมเปิดกระสอบมันไอ้นี่ไปละก็ลองเปิดให้ดูทั้งหมดละกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมใครที่ชอบงานนี้ก็มาเลยแล้วกันเนี่ยพี่น้ำโชว์ไปเลย เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้นิดนึงอ่ะนี่ นะครับผม
ก็เหมือนเดิมมาแหละทั้งลำลองใส่เที่ยวนะหลากหลายรูปแบบเลยค่ะแบรนด์แท้ล้วนๆเอ้ยแบรนด์อะไรนะแบรนด์ดังแบรนด์ยี่ห้อดี
ไนกี้ไอดัสอย่าให้มันเกยขึ้นข้างบนเนี่ยให้มันไหลมาข้างล่างนั่นแหละ มันไหลไปทางนู้นลงมันเป็นรองเท้าชุดเก่า
ยี่ห้อหลักๆกับยี่ห้อตลาดเลย นะอ่ะ Adidas ค่ะ
ไหนมันจะเยอะมากครับ
Nike ค่ะ
อันนี้กองเนี้ยกองละ100นี่เป็นเบอร์ใหญ่นะ
Nike นะคะใช่อันนี้เป็นไซส์ผู้ชายหมดเลย Adidas Superstar ค่ะ
ก้าวเอากองมาข้างหลังว่างๆเลยว่างๆตรงนั้นว่างๆ
Superstar แล้ว
นั่นแหละใช่นั่นแหละครับ ก็เลยต้องมาแยกเป็นกองละ100มันต้องเช็คของครับ
ไนกี้
คือเบอร์ผู้ชายหมดเลยใครชอบ Nike Adidas ก็ งานแบบนี้ก็มาได้เลยที่เราคัดได้
เลอคอกค่ะ
ไม่ต้องมาเหมาหรอกครับไม่มีเหมา คำว่าเหมามันของมันเสียมันไม่มีหรอก
Adidas ของเราจะไม่มีงานเหมาไม่ต้องยกกระสอบไม่ต้องเหมากองอ่ะ คือคัดที่พอใจที่ชอบเลย
ก้าวโยนไปที่ว่างนู้น โยนไปที่ว่างตรงหญ้า นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย ไนกี้ค่ะ
ในคู่เล็ก โยนแยกไปด้วย
นี่เลย Adidas นะ โรเซนโต
นะครับผมพี่น้ำก็
อาดิดาสค่ะ
เนี่ยเห็นไหมจะเป็นเบอร์ใหญ่ๆหมดเลยใครชอบก็
ไซส์ผู้ชายหมดเลย
ติดต่อมาได้เลยมาคัดได้มาอะไรได้ของมันเยอะครับ อันนี้ใครโทรมาอาจจะมีของได้เลยเพราะว่ามันหมดฝนแล้วมันหมดฝนแล้วนะ
เวลาอ้วน เข้าหนาวแล้วหน้าหนาวจะขายดีมากเลยทุกคน
มันเป็นช่วงฤดูค้าขายแล้วครับช่วงนี้ช่วงฤดูสำหรับเปิดร้านอาชีพเสริมได้เลยสำหรับภาคกลางภาคเหนือทางอีสานทางนู้นนะครับ
ไนกี้ค่ะ รีบอก
ภาคใต้ฝนตกหนักช่วงนี้
ไนกี้ค่ะ
ฤดูค้าขายเริ่มแล้วนะครับผม มือใหม่หัดขายก็เริ่มกันตอนนี้นะครับอย่าไปคิดมาก
ไนกี้
อย่าไปคิดยาวๆมาก <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ขายคิดไปพอดีหมดเวลาขายเนี่ยจากวันนี้ช่วง
เดี๋ยวรอนั่นก่อนเดี๋ยวรอนี่ก่อนพอดีไม่ต้องขาย
เราไม่ได้ขายมันจะเข้ามันจะกลับกับเข้าวนไปหน้าฝนอีกทีก็กรกฎาสิงหาเดือนปีหน้าเราไม่ได้ขายละ
ใช่
ตอนนี้ถ้าตั้งหลักอยู่ก็อยู่เลย มือใหม่หัดขายนะครับ ฤดูการค้าขายพวก
โปรสเปก
อาชีพเสริมมาแล้ว เริ่มขึ้นแล้วนะครับหนาวนี้ ใครชอบงานนี้ก็มาได้เลยนะครับผมมาคัดได้เลยนะครับผม
ไนกี้ค่ะ
วันพุธที่29โทรมาสายๆวันพุธที่29บ่ายก็ได้นะครับมันมีของครับบ่ายก็ลงมาเมื่อกี้เมื่อบ่ายลงมา 2-3 กระสอบ
ฟิล่าค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดพอดีพี่น้ำไม่อยู่ผมก็เลยเปิดทิ้งไปเลย
ไนกี้
เลยต้องมานั่งนับกันใหม่
ฟิล่า
โอเค ของข้าวของเยอะ
โปรสเปก
เท่าไหร่ละเก้านะ
89
แล้วคราวนี้ก็โยนไปทางหลังทางนู้น
ไนกี้ค่ะ
โยนไปข้างหลังพี่น้ำมาทางนู้นแล้ว
นับใหม่เลยเหรอ
ถ้าครบอ่ะครบร้อยเอากองละ100พอหรือมันใหญ่เกิน
ไนกี้เอานับได้ไหม มีเจอ <laughs> อาดิดาส มีเจอ แม่ ทั้งทรงเรียวทรงอ้วนทรงหนาทรงบางนะคะ Fila ค่ะ อ่ะ Fila อ้วนตัวนี้คือมาแรงแซงทางโค้งมากเลยนะทางร้านเราจะขายดีมากเลย
ร้านเราต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้ตัวเองได้เลยนะ เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ต่างจังหวัด
ไม่ต้องมาให้เสียเวลาต่างจังหวัดวิดีโอคอลเปิดเลือกได้ทีละคู่นะครับผมไม่ต้องเหมานะไม่มีว่าชุดนี้50คู่30คู่ไม่มีนะครับคือคัดได้เลย
รีบอก ไนกี้ ใช
งานพวกนี้แล้วไม่ขัดไม่เย็บนะครับคือกล้าให้คัดก็ไม่ขัดไม่เย็บอ่ะ
่ อืม
ถ้าไม่กล้าให้คัดแล้วต้องเหมาเนี่ยคุณจำไว้ว่ามันขาดเย็บหน้าเท้าคือจบ
Discovery อืม
ปะส้นเป็นผ้ามีเป็นปะผ้ามีแต่ว่า
ไนกี้
ถ้าคัดเองไม่เอาก็ได้เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้คือคัดเองเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แค่นั้นเอง
อืม อยู่ที่เราคัดอ่ะ
ไอ้คำว่าคัดเองมันควบคุมหมดแล้ว
ใช่ไนกี้ค่ะ
การคัดซื้อขายของมือสองมัน คำว่าคัดเองคุณปลอดภัยแล้วคุณไม่โดนหลอกพูดง่ายๆไม่หลอกใครอ่ะ
ไนกี้ อืม ใช่ แล้วเราก็ชัดเจนมากเลยนะ Fila ค่ะ
มันไม่นับด้วยนะ มันเยอะครับเดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆเลย
ไนกี้ อาดิดาส Fila ค่ะ
เบอร์ใหญ่ๆเยอะนะครับผมง
อาดิดาส
านประเภทนี้มันจะเป็นงานขาวดำใส่ทำงานใส่เที่ยวทั่วไปนะไนกี้ขาวไล่ดำดำลายขาวประมาณนี้
เลอคอกค่ะตาไก่ อืม
ถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นแบบAir Force อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยที่มาบ่อยๆช่วงนี้ที่คัดแล้วกำลังซักมา
อเล็กซานเดอร์
Alexander McQueen นะครับ
แมคควีนอ่ะฟอร์เตส
Alexander McQueen Alexander เป็นสีขาวก็มีพวกตระกูล Stan Smith Alexander เนี่ยขายดีนะครับผม
ไนกี้ค่ะ อาดิดาสค่ะ
มือใหม่หัดขายนะครับผมหรือมือเก่าๆก็มาดูกันได้นะครับร้านนี้คัดได้นะครับต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองทางไลน์ทีละคู่เพื่อนกันทางไลน์นะ
ไนกี้ โปรสเปกค่ะ อืมไม่เสียเปรียบอยู่แล้ว
ไลน์เราก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละ
ไม่มีใครเสียเปรียบแน่นอน
ไม่มีอะไรเสียเปรียบแล้วก็เราจะไม่รู้สึกว่าโดนหลอก
ใช่
<laughs> การเหมามายังไงคุณหลับตาซื้อของมาให้ถูกแค่ไหนอ่ะเหมาเขาจะเหมาถูกๆก็ถูกต้องแล้ว เคยซื้อทุเรียนงอมมะล่ะประมาณงั้นนะ
เลือกไม่ได้ใช่ปะ
<laughs> เลือกไม่ได้
คือมียังไงก็ต้องเอาแบบนั้น
มันงอมแล้วไง
Adidas ค่ะ ไนกี้
นะครับผมเนี่ยเห็นไหม เพราะมันหลักๆเลยเป็นยี่ห้อหลักๆอยู่แล้วขายง่ายๆครับหาตลาดหลักๆขายง่ายๆ
กี้ค่ะ
เกรดเนี่ยคือผมว่าขายได้กำไรที่สุดของวงการรองเท้ามือสองเลย
มันขายง่ายสุดแล้วอ่ะ
มันขายง่ายสุดแล้วเพราะถ้าเกิดเกรดรับแพงกว่านี้คุณก็นั่งยิ้มอ่ะผมบอกไว้แค่นี้ ผมบอกเลยแพงนั่งยิ้มจริงๆ ไม่ได้อะไรนะ คือผมมันคล่องเรื่องรองเท้าเลยทั้งถุงแพงแต่ว่าผมไม่เอาเลยไอ้แพงตัวแพงอ่ะผมว่านั่งยิ้ม คือไม่คุ้มกับการลงทุน
คือเราก็ตัดสินใจได้ไงอันไหน
ในช่วงยุคสมัยนี้
จะเอาช้าหรือเอาไวอ่ะ เออ
เนี่ย
ไนกี้ค่ะ
ขายกำไรน้อยๆแต่ขายจำนวนเยอะๆและขายได้นานๆอยากได้กำไรเยอะๆ
ฟิล่า
ขายครั้งเดียวครั้งหน้าเขาไม่มีใครมาซื้อคุณแล้ว
ใช่ เราเอาลูกค้าก่อน ไนกี้นะคะ
เดินว่าฟ้ามาจากข้างหลังก่อนเดี๋ยวมันล้นลงมา
ยูรัน นี่มันเลย ไนกี้ค่ะ
ช่วงนี้คู่เล็กขาดแคลนนิดนึงเพราะว่ามัน
มันบอกแล้วว่ามันเป็นรอบๆใน
เน้นคู่ เป็นรอบๆเพราะว่าเราขายคู่ใหญ่เป็นหลักคู่ใหญ่มันจะขายดี
ตาไก่ แล้วก็
คู่เล็กมันก็มีมันเป็นงานคัดมันก็จะยากนิดนึง
ไนกี้ค่ะ
คู่เล็กเหมา 50-60เยอะแยะแบบทั่วไปนะครับแต่ว่าสวยๆจริงๆที่ขายได้มันมีรูปแบบไม่กี่รูปแบบหรอก
ไนกี้ ไนกี้ทรงเรียวนะ อ่ะ ไนกี้กีฬาค่ะ ทรงสปอร์ต อาดิดาส ดิเซนเต้ค่ะ สมอคว่ำ ฟิล่า Under Armour Nike ไนกี้ทรงเรียว ใส่เที่ยว เนี่ยอย่างเงี้ย 150 มีที่ไหนอ่ะ ก็มีที่เนี่ยแหละ ร้านเรามี
มันเราไม่ได้ว่ามันไอ้นี่มันของแท้หมดแหละผมไม่ได้ขายมือสองของปลอมหรอกแต่ว่าถามว่ามันส่งทำไมถูกบางคนก็สงสัยก็
ไนกี้ค่ะ
ผมจะส่งแพงๆใครจะมาซื้อผมวะ ใช่ป่ะ
ของแพงอ่ะ
มันแค่กำไรส่งกำไรน้อยแต่มันขายจำนวนผมถึงจะอยู่ได้ อยู่แบบกำไรน้อยแต่ขายเยอะบางอย่างนี้ดีกว่ามันก็พออยู่ได้ในเศรษฐกิจอย่างนี้
เอาไว้แบบว่า พอเห็นราคาแล้วคือสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ส่ง150คือผมบอกตรงนะไปที่ไหนนะไอ้เกรดพวกเนี้ยคัดถ้าคัดอย่างเดียวคัดคำว่าคัดได้คุณแม่งโดนเกือบ200หมด ผมไม่รู้หรอก คือลูกค้าแต่ละคนสามารถที่จะเลือกรองเท้าหลายๆร้านมาไว้ร้านตัวเองก็ได้แต่
ถูกต้อง
เราคือร้านหนึ่งของพวกที่เขามาซื้อ
อืม
ประจำนั่นแหละ เพราะรองเท้ามันหลากหลายรูปแบบถ้าอยากได้รูปแบบอย่างอื่นเราก็ต้องดิ้นรนไปแต่มันจะแพงกว่าหรือเปล่าอะไรเราไม่รู้ แต่เราไม่ชอบเราจะไม่ค่อยคัดที่มัน ผิดปลอมที่แบบว่าคือชุดนี้มันขายดีอ่ะในเย่ด้านอย่างเดียวมันก็ขายดีไปที่ไหนมันก็จะขายดี งานกีฬางานใส่เที่ยวมันมีผสมผสานก็มาเลือกเอา
อืม
ขายใส่เที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่เราจะพลาด
ขายอย่างกีฬาอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ขายหลากหลายอยู่รอด
ใช่
สมัยเนี้ย คนมันหลากหลายคุณจะรู้อ่ะบางทีรองเท้ากีฬาเขามีแล้ว อยากหาใส่เที่ยวบางคนใส่เที่ยวมีแล้วอยากหากีฬา
อืม
วันพุธนี้เลยนะครับ29เดือน11นะครับจะสิ้นเดือนแล้ว
เอซิกค่ะ
ไม่ต้องไปคิดมากเลยนะครับ จัดการได้เลย โทรมาได้เลยไลน์มาก็ได้ทักถามก็ได้ จะหยุดวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์อาจจะยังมีของอยู่มีนะครับวันเสาร์ยังมีของเข้าอยู่แต่จะเป็นช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับวันเสาร์
อาดิดาส ไนกี้
นับเปล่า เท่าไหร่
60
ต้องนับไว้ไม่งั้นงงนะว่าของเรามีเท่าไหร่
เขาทำงาน
บางทีถ้าของบางทีมีอยู่แค่100 กว่าคู่เราไม่นัดลูกค้านะ
รีบอก
มันก็เลยต้องจำกันไว้ว่าของมันมีพอให้ลูกค้าคัดแต่ละรอบเปล่าเพราะการวิดีโอคอล1ครั้งจะต้องมีของอย่างน้อย200คู่ขึ้น
ไนกี้ค่ะ
200-300 คู่ขึ้นถึงวิดีโอ
200 ไม่มีอ่ะมีแต่200ขึ้นไปเลย
300
อืมอาดิดาสค่ะ
มันเยอะครับช่วงนี้ ซักแห้งเร็วอ่ะพูดง่ายๆ
ไนกี้นะคะ รีบอกอ้วน พูม่าค่ะ โปรสเปก ไนกี้ อ่ะ แล้วก็ไนกี้ สแตนสมิธค่ะ เราจะไม่บอกหรอกนะว่าของเราสวยหรือไม่สวยอ่ะดูในกล้องเลย
ดูเอาเอง รูปแบบประเภทนี้
อาดิดาสค่ะ ไนกี้ อ่ะแล้วก็สำหรับพวกที่ถาม word แวนนะก็จะมีติดมาบ้าง แต่ถ้าจะเอาเฉพาะมันก็ไม่มี
ไม่ได้ขายอ่ะเฉพาะเราไม่เอามาขายอยู่แล้วเฉพาะเพราะมันเยอะเยอะแยะมากมายหมดกับแวนแต่มันขายไม่ดีผมพูดตรงเลย
ใช่ เอซิก
มันขายไม่ดีขนาดลูกค้าที่เรา
จิเซเป้
ขายของให้ลูกค้าลูกค้าก็พูดนะบอกว่าเวิร์ดแบรนด์ไม่ใช่ของที่ขายดีแต่ขาย
ไนกี้ค่ะ
สามารถขายอยู่ในร้านอ่ะเอาเป็นส่วนหนึ่งของในร้านอ่ะได้ใช่ไหม
คือเอาไปผสมอ่ะให้มันมี
เอาไปผสมมาได้ ให้มันมีหลากหลายว่าเรามีเวิร์ดแวนด้วยแต่คุณจะจับราคาเวิร์ดแวนเราก็ส่งแค่150ตะเข็บแปะด้วยนะตะเข็บแปะก็หมายถึงของแท้
ใช่ ไนกี้
คุณดูเอาถ้าตะเข็บแปะ
โปรสเปก
เราไม่อยากพูดมากเรื่องแท้เราด้วยมันของแท้แล้วกัน แต่เราขายราคาแค่นี้บางทีก็ตกใจไงว่าบอกก็เราไม่อยากเก็บเลย
ลูกค้าบางคนถามพี่ทำไมส่งถูกจัง
เราไม่อยากเก็บ เราไม่อยากเก็บบอกตรงไม่อยากเก็บมันเป็นของที่ขายไม่ดีผมพูดแค่นี้มันเป็นของที่ขายผสมสามารถขายผสมกับ พวกไนกี้อาดิดาสทรงกีฬามันดีกว่าแล้วเราส่งราคาค่อนข้างถูกแค่150เนี่ยที่อื่นเนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะแม่งส่ง190 180ไอเบอร์อย่างเงี้ย
อืม
41 42 43เนี่ยเป็นหลักเนี่ยแค่นั้นไอ้44 45 46จะอีกเรื่องนึง มีไม่มีใครว่ากันอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันอาจติดมาเราก็ไม่ได้บอกว่ามีเพราะว่า เรือมีคู่สองคู่เราจะไม่ค่อยได้นับอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปใส่ใจเอาเป็นว่าเบอร์หลักๆมีเยอะๆไว้ที่ร้านคุณปลอดภัย
ล่า
41 42 43แต่บางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าที่ร้านมีลูกค้าแต่เบอร์46ให้คุณเลิกขายรองเท้าเลย 46 47มันไม่ใช่
คือ ต้องฝรั่งเหรอ
อันนี้ผมยอมขำผมยอมขำมันมีลูกค้าถามทุกคนเลยสนิทกันก็ถามก็ที่ว่า เขาก็ขำผมก็บอกว่าอ๋อต้องเลิกขายแล้วถ้าเท้าขนาดนั้น46 47ผมสูง180ผมรองเท้าผมใส่อยู่43แต่บางคนน่ะ
อาดิดาส
เขาอาจจะล่ำๆอ้วนๆแบบ
ไนกี้
เตี้ยๆนะเท้าแป๊ะๆ
แบบ หน้าเท้าบางคนอ้วนแล้วก็อูม
เขาก็คิดว่าเขาต้องใส่46 จริงๆแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อไม่เหมือนกันเลยนะบางรุ่นยี่ห้อ46แต่พอไปเทียบกับไนกี้ทรงนี้ก็อาจจะแค่43เพราะฉะนั้นขายของให้ลูกค้าเขาลอง เทียบด้วยสายตาแล้วลองได้เลยปลอดภัย
อืม
เท่าไหร่แล้ว
ก็เจ็ด
เอามานั่งฝั่งนี้
ให้ครบก่อน
แล้วก็ใต้ทีวีเอาใต้ทีวีแทน โยนเก็บใต้ทีวี เอาละ
ลูกไปให้ไหม
เอามานี้ เคลียร์พื้นที่หน่อยครับ แล้วพรุ่งนี้มันก็จะมาอีก 2-3 กระสอบตอนเช้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่นะครับมันจะกระจัดกระจายก็ไม่ได้ถ่ายนะพรุ่งนี้
ลูกโกยไหมแม่หน่อยดิ
จริงๆก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงหลังๆก็คือถ้ามันกองมาแล้วอะ ทีลูกค้ามาเราก็ขี้เกียจถ่ายแต่ว่ามีลูกค้าเงี้ยเพราะช่วงนี้พอหน้าหมดฝนแล้วเนี่ยมันลูกค้าสามารถเปิดตลาดได้ง่ายใช่ปะกองตรงหนูอะ
มันไม่มีฝนแล้วไงเอาง่ายๆคือตอนนี้คือค้าขายอ่ะเอาเรื่องเลยอ่ะไนกี้ค่ะ
คือค้าขายคุณไม่ต้องมาลุ้นไงว่าฝนมันจะตกป่ะคุณจองที่ขายได้เลยเต็มที่
ใช่
อากาศดีๆอย่างนี้หน้าข่าวเยอะงานก็วัดก็เยอะงานอะไรก็เยอะ
อืม เพราะฉะนั้นมีโอกาสขายก็รีบขายซะก่อนที่หน้าฝนมันจะมาใหม่
อืม
อ่ะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วนะทุกคน
อืม
ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้เลยไม่ต้องเสียเปรียบแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลามากมายเลย
ไม่นานไม่นานจะเลิกงานมาก็ได้นะของผมเนี่ยหลัง6
อืม
โมงทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4
คือ
ทุ่มมาได้หมด
เอาที่คุณสะดวกอะลูกค้าสะดวกตอนไหนแต่ให้มีของด้วยนะต้องเป็นวันที่มีของด้วยนะ
อ่า โทรถามแล้วนัดไว้ว่าจะมา
อ่า ใช่
ใครที่นัดไว้แล้วไม่ว่างโทรบอกด้วย <laughs> อย่าปล่อยลอยพวกเรา
รับโทรศัพท์นิดนึงนะคะ
เพราะเราจะได้มันมีลูกค้าคอได้เราก็คอ
ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันสองฝ่ายเลย มันต้องไปต่ออ่ะอาดิดาสค่ะ
มันเป็นลูกค้า
ไนกี้
เยอะลูกค้าประจำลูกค้าจร ก็เยอะ ลูกค้าจรหมายถึงว่าลูกค้าที่แบบว่าเป็นคนหาอาชีพเสริมอะ
นิวบาลานซ์ โอ้ย
เวลาขายน้อยเขาก็จะขาย
จะคิว
ถ้าคู่เล็กกองมานี้ก่อนเดี๋ยวค่อยนับเข้าไปที
โปสเปกค่ะ ไนกี้ ส่วนมากก็คือไนกี้อาดิดาสล้วนอยู่แล้วอ่ะมันก็จะขายง่าย
เพราะอย่างอื่นเราก็ไม่ได้คัดมา
ใช่
มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มคัดนี่ Under เนี่ยที่พี่น้ำโยนเมื่อกี้ Under
Under Armour ไนกี้ค่ะ มันก็จะขายง่ายไง
หน้านี้เปิดได้เต็มกำลังครับ
อาดิดาส
ฤดูการขายของมาแล้วนะหน้าเนี่ย
รีบ็อก
เปิดฤดูการขายของ มือสอง29 เดือน 11 ปี 66นะครับผม วันพุธนี้เลย
ฟิล่าค่ะ อาดิดาสเอ้ยไนกี้มั่วละมั่วละไนกี้
มือใหม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทักมาได้เลย วิดีโอคอลอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้เลย บอกขอวิดีโอคอลดูรองเท้าไปขายหน่อยแค่นั้นจบเลยทุกอย่างใช่ไหมนะ แค่นั้นเอง
แล้วก็ไม่ต้องกังวลส่งของวันนี้ 1-2 วันนะโดยมากจะส่งรถมันวิ่งกลางคืนอ่ะพอส่งวันนี้ใช่ไหมส่งบัตร
จะวิดีโอตอนคืนดึกๆก็ได้นะผมไม่ว่าคอยนัดไว้แล้วก็สมมุติว่า
ใช่พรุ่งนี้ก็ได้รับของเลย
ใครที่เป็นลูกค้าเก่าก็เหมือนเดิมโทรนัดคอได้เลยไม่เป็นไร ลูกค้าเก่าเรารู้ประเภทที่ลูกค้าเคยซื้อไปลูกค้าชอบแบบนู้นนี้เขาก็จะบอกถ้ามีเราก็บอกว่ามีถ้าไม่มีก็รออีก2 วัน ให้ซักให้เรียบร้อยก่อนแต่เราก็ไม่แน่เพราะมันซักอะไรมา
อืม
ตอนหลังอะไรแห้งมันแห้งเร็วอ่ะก็ไม่มีปัญหาเห็นไหม
มันไม่ใช่หน้าฝนไงเอส
คู่เล็กนึกว่าจะไม่มีก็มีนะแต่เราไม่ได้ถ่ายแค่นั้นตรงพี่น้ำโยนไปไม่รู้นะ
เอเซนเต้ ฟิล่าค่ะ
ของเราจะเน้นเลยหน้าเท้าไม่ขาดไม่เย็บนะครับเป็นหลักเลย
อืม
นอกนั้นจะยังไงผมแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยผมตามใจลูกค้าอย่างเดียวเลยลูกค้าจะเลือกแบบไหนแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผม
แล้วก็ไม่ได้บังคับด้วย
ไม่บังคับด้วยผมง่ายๆแล้วผมง่ายมาคุณคัดเองอ่ะ
อาดิดาส
คุณอยู่จังหวัดต่างจังหวัดมาไม่ได้คุณก็วิดีโอคอลคัดทีละคู่เลย
อืม
การให้คัดแต่ละครั้งจะต้องมีรองเท้าอย่างน้อยๆเลยนะน้อยที่สุดเลยนะ250คู่ขึ้น อย่างมากที่สุดก็ล้นเลยเลือกกันไม่ถูกตาลายไปเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม
พอแล้วแต่ซักมา
บางคนมาแล้วหยิบไม่ถูก
คุณจะวิดีโอคอลหนึ่งครั้งคุณต้องเลือกจากรองเท้า200กว่าคู่ขึ้นอย่างเงี้ย มันถึงจะคุ้มลูกค้าแล้วก็คุ้มเราลูกค้าเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้มลูกค้าเราก็ไม่ได้ตังค์ลูกค้าไง เราก็ไม่รู้จะไปหลอกลูกค้าไงเพราะรองเท้าร้านเราคัดได้มันจบแล้วไง
มันชัดเจนอ่ะอืม
มันชัดเจนคำว่าคัดได้นี่มันรวบรวมทุกอย่างไปแล้วไงถ้าคำว่าคัดไม่ได้ต้องเหมานะขายถูกเอามึงเอาเถอะ เห็นไส้แตกกันเป็นแถวเลยเอาเถอะถูกๆเหมาถูกๆเนี่ยแม่งเครียดสุดแล้วในวงการรองเท้าเหมาถูกๆเนี่ย มันคือการทิ้งอย่างเดียวอะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะถ้าใครไม่เชื่อพูดนี่นั่นเฮ้ยไม่พูดไม่เชื่อมึงลองเลยมึงเอาเลยตามสบายไม่เชื่อไม่เชื่อมันตามใจว่าไปเหมาที่เขมรเลยรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้เดี๋ยวไม่น้ำหยุดแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้เพื่อนผมเนี่ย ชุดเก่าบางทีมีตำหนิมีแกะเศษสีเนี่ยข้างหลังนู่นนะตรงนู้นนู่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 นแล้วก็มีข้างในอีกสองสามเดี๋ยวผมจะไปให้เพื่อนผมที่เป็นเขมรเนี่ย ให้มันเลยผมให้มันเลยแล้วมันก็ไปเหมา ไปทำเหมาขายถูกๆเขมรเพื่อนผมเลย
นี่เขมรเพื่อนผม
เป็นลูกค้ากันมาเป็น10 ปีอ่ะ
เขมรเพื่อนผม
ไม่ใช่เพื่อนผมแล้วเป็นเพื่อนทางการค้าไม่ใช่แบบว่าเพื่อนเล่นอะไรไม่ใช่ เพื่อนทางการค้า เอานี่ไปมาเอาเหมาเอามาไปเหมาต่อเขาไปทำกันเองแต่ผมไม่ขายคนไทยแค่นั้นเอง
ไนกี้ค่ะ เขาก็เอาไป ยัดกระดาษใส่ถุงไง
ผมแบก บางทีขนไปเลยอ่ะ ปอแรกเลยแลกมาว่าเที่ยวหน้าหักเงี้ยอย่าไปขายใครไม่ใช่ของผมนะว่าไปขายมึงแบบว่า เอาไปขายเลยอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็มาส่งต่อคนไทยเหมือนเดิม
เขามาส่งเพจไอ้คนไทยก็ไปเดินหาถ่ายรูปนี่นั่นแล้วก็มาสร้างเพจสร้างโปรไฟล์ว่าเหมาเท่านู้นเท่านี้ก็คือสั่งจากเขมรมาอีกที สั่งมาเหมา100 คู่ 3,000 เอามาขาย 5,000 6,000 แบบจับเสือมือเปล่าเลยเงี้ยประมาณนั้นเลยผมยอมให้
อืม
อันนี้สำหรับผมพูดสำหรับ เหตุการณ์ที่เขาทำกันนะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ต้อง ไม่เกี่ยวกับทางนั้นเลยนะ ผมแค่แนะนำให้คนที่ไม่รู้ได้รู้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาครับไอ้เรื่องการเหมารองเท้าเนี่ย ของดีๆก็ต้องให้คัดกันได้แค่นั้นเอง
อืม
พูดกันง่ายๆของดีๆมันต้องคัดกันได้ ไอ้เหมาก็คือ โห เอาลองดูเถอะถ้ามันดีผมคงไปไล่เหมาแล้ว ถูกๆนะไล่เหมาแล้วมาขายส่ง150
อย่าเห็นแก่ของถูกทุกคน
ผมไม่ต้องไปเขมรนั่นอาทิตย์ไปอยู่เขมรอาทิตย์หนึ่ง2 วัน2 วันเราขี้เกียจ
บางคนเห็นแก่ของถูกเฮ้ย100 คู่เนี่ย4-5 พัน
โอ้5,000เหมือน5,000เอาไปละลายน้ำขายได้5,000คืนน่ะรอด
คือเหมือนเขาฝากเราทิ้งเปล่า
จริงๆนะนี่พูดจริงๆเชื่อไม่เชื่อตามใจแล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนอันนี้บังคับไม่ได้แต่ของผมคือมาคัดได้จะถูกใจไม่ถูกใจอีกเรื่องไม่ถูกใจก็ไม่ต้องคัดไปแค่นั้นเอง คำว่าคัดได้เราไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงมาแล้วมึงต้องคัดได้ไม่ใช่ แต่ถ้าขอดูก่อนคุณดูคลิปนี้เลย
อืม
ว่ากลุ่มรองเท้าได้ไหมถ้ากลุ่มรองเท้าไม่ใช่ว่ามาขอดูก่อนมาถึง
บางคน
มันมีนะลูกค้ามาโคตรไกลเลยไม่มา
วิ่งวิ่งมาไกลๆมาดู
ชานเมืองมาขอดู5 นาทีอ๋อคนละกลุ่มบอกความจริงโทรมาก็ได้มั้ง
ดูในคลิปเลย
ที10 นาทีมันกลุ่มมันไอคลิปที่เราทำเนี่ยคือว่าให้มันชัดเจนทั้งกลุ่มรองเท้า เท่าไหร่แล้ว
อะไร ห้าห้า ห้าห้าอ่ะหนูมานั่งเนี่ย นี่60
อันนั้น60นับต่อ
อ่ะอ่ะไถไปไถไป 60 บาท 6อ่ะ Lacoste ก็มีนะ
ลาคอสก็มีอันนั้นคู่เล็กนะครับที่พี่น้ำหยิบเนี่ย
โปโลค่ะ
มันตอนแรกมันซักมามันก็ติด มันอาจจะผสมกองเก่าไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้แหละว่ามันเป็นไงเพราะว่า เมื่อตอนสายๆก็
ฟิล่า
ขายไปใช่ไหมน้ำ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้แต่ว่ารองเท้ามันตอนเนี้ยที่เห็นน่ะคู่เดียวแบบเดียวเราก็จำไม่ได้เพราะมันเยอะมากเพราะกลุ่มรองเท้ามันก็จะประมาณกลุ่มพวกนี้ ถ้าใคร ว่ามันรองเท้ามันเหมือนกันไม่ใช่รองเท้ามันคู่เดียวแบบเดียวอย่างเช่นพี่น้ำหยิบไนกี้คู่นี้ก็เบอร์37หนึ่งแบบอ่ะพี่น้ำหยิบให้ดู ตัวนี้ Fila เบอร์36หนึ่งแบบเห็นไหมไม่ซ้ำกันเลยไอดาตัวนี้หน้า39
39
39หนึ่งแบบเห็นไหมไซส์มันก็จะต่างกันไปเพราะนั้นมือสองไม่ตายตัวมันจะดิ้นไปดิ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น เหมือนเสน่ห์การขายอ่ะคือโอ้โหมันมามันต้องหลากหลายตลอดมันจะไม่เหมือนใครมันไม่ใช่รองเท้าแบบว่าของใหม่ๆยี่ห้อ
เขาจะไม่เหมือนใคร
ของจีนยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ไปแล้วแบบว่าซื้อไปขายอ่ะ มี10ไซส์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
มันจะมีครบ
หนึ่งแบบมี10 ไซส์ไม่ใช่มือสองนี่เป็นแบรนด์ของแท้ฝ่ายจะคัดมาได้มันก็ยากนะครับแต่ผมส่งถูกแค่150เองแล้วสามารถคัดได้ด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับผมเปิดฤดูการขายของแล้วล่ะหมดฝนจริงๆแล้วล่ะอาทิตย์นี้หมดแล้วอะ แต่ลอยกระทงแม่งยังแหมะใส่หัวอยู่
มี
โคตรฮาเลยไปลอยกระทงเนี่ย
ฝนโปรยปลายนิดนึง
แต่นิดนึงก็จบแล้วล่ะอากาศมันจะปรับแล้ว คือภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือหมดแล้วนะครับใครจะสั่งก็สั่งได้เลยแต่ว่าภาคใต้ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นร้านก็ร้านหลักๆอยู่ในตลาดก็จะรอดแต่ถ้าเป็นแผงลอยนี่ก็เหนื่อยหน่อย ฝนตกทุกวันครับภาคใต้
ไนกี้ค่ะ
ใช่ป่าวว่าพี่น้ำก็อยู่พัทลุง
แวนท่วมแล้วตอนนี้ท่วมแล้ว
อย่าลืมนะครับผม ท่วมไปแล้วครับพัทลุง
ไนกี้ Converse อ่ะแวนเห็นปะ มันก็จะมี
กลุ่มรองเท้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
Stan Smith
โอเควันนี้เลยมันเลยยาวกว่าชาวบ้านกว่ารอบต่อไปเพราะมันเปิดไปแล้วผมก็ไม่รู้ พอดีเปิดไป3กระสอบพี่น้ำเขาไปรับเด็กไงรับลูกก็เลยกลับมามันกองมาแล้วพี่น้ำบอกว่าตอนแรกว่าจะเปิด มันเป็นช่วงบ่ายแต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะลงวัน
เอาล่ะ
ที่ 29เนี่ย
ก็ตามนี้เลยทุกคนใครเห็นนะใครชอบแบบ ใครขายกลุ่มนี้อยู่อ่ะก็โทรเข้ามาคัดได้เลยคือ
โทรมาได้เลย คือมือใหม่หัดขายไม่อยากขายอยากขายกลุ่มนี้คือกลุ่มนี้ขายดีสุดแล้วราคาก็ลากยายสุดแล้ว รับ150ไปขาย200กว่าง่ายๆกำไรเยอะนะ กำไรค่อนข้างเยอะกำไรคู่ละ100ขาย250 ก็กำไรคู่ร้อยแล้ว
8 เอ้ย 91
โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ เนี่ยให้ดู กองนี้ยังไม่ได้ถ่าย มันเยอะตรงนี้นะกอง100ก็400กว่าแล้วโอเคแค่นี้แหละสนใจทักมาเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ